ความหวังอยู่ที่ศาลค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างหมดแล้ว นะคะเจ้าหน้าที่พมรวบรวมหมดแล้วแล้วอ้อเชื่อว่า ศาลก็น่าจะเห็นพฤติกรรมของพ่อแม่และกลุ่มทนายกลุ่มลูกศิษย์กลุ่มแอดมินนะคะว่า เขามีพฤติกรรมแบบไหน อันตรายมากค่ะ อันตรายกับตัวเด็กในอนาคตอันตรายกับผู้อื่นด้วยพฤติกรรมแบบนี้ หวังว่าศาลจะท่านจะ พิจารณาแบบเร่งด่วน ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะ หนักเลยค่ะ ครอบครัวนี้หนักมากค่ะ คุณบอกว่าทุกคนเอารูปลูกคุณไปลงไม่อะค่ะมันมาจากคุณแล้ววันนั้นคุณไลฟ์คนดูเป็นล้านนะคะคลิปขึ้นคนดูเป็นล้านวิวแล้วคุณไลฟ์ให้คนเห็นหน้าลูกคุณเองคุณกำลังประจานลูกคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยใครวางแผน ใครวางแผน คุณอัดคลิปไลฟ์สดวิดีโอรอบด้านเจ้าหน้าที่หมดเลยทุกมุมเลย เขายื่นอุทธรณ์ไม่ได้ค่ะ ศาลเยาวชนและครอบครัวไม่สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะถ้าศาลสั่ง เรื่องนี้ไม่ได้ค่ะ คนทั่วประเทศเห็นคลิปนั้น แล้วเชื่อว่าท่านผู้พิพากษาก็ติดตามเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าท่านเห็นคลิปพวกเราหรือเห็นประชาชนออกมาพูดเรื่องนี้ฝากท่านพิจารณาอย่างเร่งด่วนเจ้าหน้าที่เองก็ถูกคุกคามในการทำงาน ถูกข่มขู่จากทางนักกฎหมายของเขา ซึ่งเจ้าหน้าที่ทำงานโดยบริสุทธิ์ใจและมีกฎหมายที่สามารถที่จะเข้าไปได้ และไม่ได้ทำการบุกรุกหรือว่าคุกคามใดๆเลย เขาทำตามหน้าที่ทุกอย่าง แต่คุณจะให้เขาทำตามในสิ่งที่คุณต้องการ มันเป็นไปได้ยังไงพม.เขามีกฎระเบียบเขามีขั้นตอนแบบแผนในการประเมินเด็กแต่คุณมาสั่งให้พม.เดินในเกมของคุณมันไม่ใช่ มึงประสาท ประสาทมาก สภาทนายความคะ ต้องรอคนไปร้องเหรอคะพฤติกรรมทนายขนาดนี้คุณต้องรอคนไปร้องไปร้องสามสี่เดือนไม่มีอะไรคืบหน้า มันไม่มี มันไม่มี หน่วยงานไหนที่แบบ จัดการทนายได้จัดการทนายได้โดยที่ไม่ต้องมีคนร้องไม่ได้พฤติกรรมเขาออกมาอย่างเงี้ยเห็นเองเนี่ย พฤติกรรมที่มันคนเห็นทั้งประเทศเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป ไปแพทยสภาด้วยนะคะ หมอก็โดนค่ะ ให้ตรวจสอบค่ะ โอ้โห คือ สภาทนายไม่มีโซเชียล มันมีแบบล่ารายชื่อถอนชื่อทนายออกจากสภาทนายความได้ไหมวะ ให้ถอนใบอนุญาตเนี่ย อ้อไม่ได้ให้ค่าให้ค่าเรื่องอะไรคะอ้อทำเรื่องนี้อยู่อ้อต้องพูดค่ะ การที่อ้อออกมาปกป้องศาสนาการที่อ้อออกมาต่อสู้เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นการให้ค่าคนกลุ่มนั้นค่ะอ้อกำลังจะทำลายคนกลุ่มนั้นให้เขาหยุดพฤติกรรมแบบนี้ นะคะ การที่เราออกมาต่อสู้ทุกวันนี้อ้อไม่ได้ให้ค่าเขานะ อ้อกำลังต้องการทำลายคนกลุ่มนี้ให้หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ถ้าใครไม่ติดยังไม่อยากติดตามเรื่องนี้ไม่อยากจะสนใจเรื่องนี้บอกว่าโอ้เห็นข่าวนี้ทุกวันเบื่อแล้วก็เพราะว่าทุกคนก็เพราะว่าบางคนคิดแบบนี้ไงคะ มันถึงมีมิจฉาชีพเยอะมันถึงมีนักต้มตุ๋นหลอกลวงเยอะมันถึงมีกลุ่มต่างๆที่สร้างตนเองเป็นผู้วิเศษออกมาเยอะแยะขนาดนี้ เพราะมีคนคิดแบบนี้ไงว่าเอ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะ ไม่ได้ให้ค่าค่ะ อ้อทำลายเขาไม่ได้ให้ค่า บางคนบอกว่าคุณอ้อแค้นแม่ไปไหม อ้อไม่อะไรนะเอาตัวอ้อไม่อะไรกับแม่เลยนะเอาจริงๆถ้าเขาอยากฟ้องก็ฟ้องไปอ้อไม่ได้ฟ้องอะไรเขาเลยนะคะ ในสิ่งที่เราฟ้องคือ ร่วมกันกับกองทัพธรรมในส่วนตัวอ้อไม่ได้ฟ้องไม่ได้คิดจะฟ้องเขาด้วยค่ะ อ้อต้องการให้เขาหยุด ที่อ้อด่าเนี่ยอ้อต้องการให้เขาสำนึกค่ะไม่สำนึกก็ช่างมันแต่อ้อจะด่า อ้อไม่ได้โกรธเกลียดชิงชังอะไรขนาดนั้น คุณจะสู้กับคนแบบนี้ คุณจะไปอ่อนกับเขาคุณจะสู้ได้เหรอคะอ้อถามหน่อย หืม คุณจะไปสู้กับแม่เด็กที่แบบโอ้โห มีใครกำลาบเขาลงได้ไหมอะ คุณจะไปหน่อมแนมใส่เขาเอาเขาอยู่เหรอ เพราะเขาต้องตามจิกตามขุดมันไปอย่างเงี้ยแหละค่ะมึงไม่หยุดกูก็ขุดอยู่ไม่กูกูก็ขุดอยู่ไม่เลิก เข้าใจไหม ไม่หยุดก็ขุดไม่เลิก คุณบอกคุณไม่อยากดูข่าวนี้แล้ว ปิดโทรศัพท์ แล้วไปนอน ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ เออไม่อยากดูก็แค่เลื่อนผ่านไปเลย โอเคไหม ไม่ต้องมาบอกให้คนนั้นคนนี้ไม่ต้องทำนั่นนี่นู่น อย่า